สวัสดีค่ะ วันนี้สองตี๋อินขนมไทยนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำขนมไทยนะคะ ที่มีชื่อเรียกว่าขนมขี้หนูค่ะ หรือขนมทรายค่ะ สมัยนี้นะคะจะหาทานได้ยากนะคะ แต่ว่าเมื่อก่อนนะคะจะเป็นขนมที่มีชื่อเสียงของจังหวัดเพชรบุรีค่ะ การทำขนมก็ใช้ความชำนาญนะคะ เพราะว่าเนื้อขนมจะได้ไม่นุ่มไม่แข็งกระด้าง แล้วก็ไม่เละเกินไปนะคะ ขนมขี้หนูก็จะทำมาจากแป้งข้าวเจ้าอะค่ะ นวดผสมกับน้ำ แล้วก็ขูดผ่านตะแกรงถี่ๆนำไปนึ่งให้สุก คลุกเคล้ากับน้ำเชื่อม เมื่อแป้งเย็นเราก็จะนำไปอบด้วยดอกมะลิ ดอกกระดังงาลนไฟ หรือว่าควันเทียนอบนะคะ ก็จะหอมเวลารับประทานก็รับประทานคู่กับมะพร้าวขูดฝอยค่ะ ก็ถ้าเผื่อใครได้ลองลิ้มชิมรสก็จะรู้สึกชอบนะคะ ถ้าเผื่อมีโอกาสก็อย่าลืมไปหารับประทานกันนะคะ สำหรับวันนี้สองตี๋อินขนมไทยขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน